ไปเอาใครมาน้อง
เอ้ยช่วยไปตัวขาวก่อนดีว่ามันได้พูดไหมมันมันเลื้อนน่ะ
เอ้ยอีกแล้วเหรอ
พี่เปาพี่เปาฝากชุดนะครับ
วันนี้เจอเลื้อนสามวันแล้วเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยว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 ชุบให้ ชุบตัวขาวมานะ
มันบอกว่าไอ้ไอ้เสื้อขาวบอกว่า อะไรนะมันบอกมันบอก
มันบอกว่ามันบอกว่า
เออ
พี่ครับผมให้คนที่ชื่อพายมาคุยอ่ะ แล้วเสื้อขาวบอกว่าพายมึงต่อ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดผมไม่ได้ที่พายด้วย
อันนั้นมันแท็กของของของพี่อ่ะพี่ปล่อยเช่าไปเหมือนกัน
ยังไงนะดุ๊กดิ๊กมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ด่วนเลย
ด่วนเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ไอพี่เห็นคนนี้ไหมครับ
อ่าเสื้อเสื้อขาวเกี่ยวไหม
คนนี้มันบอกว่า
ใจเย็นก่อนดิพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออคนนี้มันบอกว่าคนเสื้อขาวอ่ะ
เออ
ให้มันมาพูดว่าคนชื่อพายให้มาถามสักอย่างอะไร
โอ้โห
พายมึงต่อ
อันนี้ก็เกิน
พายมึงต้อเลยเหรอ
ว่าไงครับพี่
คนไหนให้พูดนะครับคนไหนให้พูด
พี่ต๊อดพี่ต๊อดได้ยินไหมพี่
ได้ครับ
เสื้อขาวนะพี่แต่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้แก่นี่ไม่ใช่ ไอ้แก่นี่มันคือใครเนี่ยพี่ไปเอามันมาทำไมเนี่ย
เสื้อขาวคนไหนครับ
อยู่เฉยๆก็โดน
ในตลาดไงพี่ ไม่ตอนแรกผมจะมาขายของให้พี่ไงผมเห็นพี่ในตลาดพอดี
มันไม่มีนะในเสื้อขาวตรงนั้นมีแค่คนนี้เนาะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แก่นี่คือใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่ไปเอามันมาทำไมเนี่ย
ไม่ไม่สุดเมื่อกี้มึงยังบอกอยู่เลย
มึงมายืนใกล้ๆกันดิมึงมายืนใกล้ๆกันดิ
อ่ายืนใกล้ๆกัน
มึงมายืนใกล้ๆกัน
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ผมมาขายของเนี่ย
เพราะว่ามันมันมันมีแค่มึงกับเสื้อขาวอ่ะสองคนอ่ะ
อืม
ใช่เหรอไอ้คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
ก็ตอนก็ตอนพี่ตอน
เพราะว่าเพราะว่าผมจะมาขายของไงวันเนี้ย
ตอนพี่ตอนที่มึงยังบอกอยู่เลยว่าเอามาเลยพี่เอามาเลย
อืมอันนี้โกหกอีก
มึงจะกลับไปกลับมาได้ไหม
ไม่ได้โกหกพี่ก็มันมีเสื้อขาวอีกคนนึงไม่ใช่
มันไม่มีครับมันไม่มีครับไอ้นี่มึงตอแหลนะ
อ๋อจะรีบ
เสื้อขาว
เมื่อกี้มึงยังบอกตีมันอยู่เลยเอามันอยู่เลย
ใช่เหรอไอ้คนนี้เหรอ
เออจะรีบๆก็รีบๆมอบพูดมา
คุยกันเลยคุยกันเลยเคลียร์กันเลยผมไม่เกี่ยวนะ
เอ้ยลุกดิกล็อกรถหน่อย โทรมาหามันยังอยู่แท็กอะอยู่ไอ้หมึกอะโทรรีบโทรบอกมันเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมคุยธุระก่อนนะครับแป๊บนึง ขายของไอ้พี่ผมมาขายของ
เสียงเหมือนไม่ได้ขายนะ
มึงขายอะไรวะ
ขายบัตร reskin นะพี่ มันมัน rate เท่าไหร่อ่ะ
นะ
มึงมึง
น้องน้องกดส้นตีนพี่เปล่าครับเนี่ยพี่ถามหน่อย
ไม่ได้กวนพี่ผมไอ้นี่ไง rate ราคา
ไอ้นี่มาไอ้เขือมึงมาเคลียร์ให้กูดิกูโคตรปวดหัวเลยวันนี้กูเจอสามคนแล้วเนี่ย
มามามานี่มานี่เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
อะไรอยู่ครับพี่
คนแรกแม่งก็ดีคนที่สองแม่ง training คนที่สามไอ้พวกนี้อีก
มึงเป็นอะไรวะมึงมีอะไรวะต้องการอะไรวะ
อันนี้ผมจะมาขายของครับพี่
มันบอก
ขายที่อะไร
อ่ะไอ้ดุกดิมก่อนพี่เปาดิอ่ะ
บัตรรีสกินครับ
อ่ะเล่ามาดิเดี๋ยวกูเคลียร์ให้
นี่เริ่มตั้งแต่เริ่มเลยไหมพี่มันเดินมามันบอกว่าพี่ตอครับคนชื่อพายมาหาสักอย่างเลยแหละ
เออ
แล้วทีนี้ปุ๊บมันก็เดินไปหาไอ้เสื้อขาว
มึงมึง มึง
ไม่ไม่
เนี่ย
มึงมึง
มันเอาลงไม่ได้อะพี่
มึงพูดปะว่าคนชื่อพาให้มาหา
ใช่ครับผมพูดครับ
แล้วพูดแล้ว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 คนชื่อพาคือใคร
ใช่ครับแล้วมันก็ไม่ได้ถามเสื้อขาว
ผมก็ถามว่าพายอะไรมันบอกพายมึงต้อครับพ่อมึง
ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้คือพายคือใครไม่รู้ครับ
มึงพูดพามึงพูดพามึงต้อเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไม่ได้พูดครับ
พูดพูดอันนี้พูด
มึงพูดไปสัตว์
ไม่หนุ่มปากมึงเรียกอะไรเนี่ย
ผมผมไม่ได้เป็นคนพูดครับ
ไม่ไอ้คำว่าพายมึงต้อมึงเป็นคนพูด
อ๋อถ้าพายมุงต้อผมเป็นคนพูด
แต่มึงไม่ได้
แล้วมึงพูดทำไม
อะไรนะพี่
มึงพูดไปถึงใคร
ผมมาหาผมมาหาพี่ต๊อดบอกว่าพี่พาย
กูรู้พี่พายอ่ะ
ไม่แล้วแล้วพายมึงโต้อะมันคืออะไร
พายมึงต้อคืออะไร
ผมก็ไม่รู้พี่มันมันคืออะไรไม่รู้พายมึงต้อ
ไม่ไม่รู้เฮียอะไรของมึงไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เฮีย
กูถามอีกรอบหนึ่งมึงจะรู้มึงรู้ไหมสัตว์
อ่ะผมก็ไม่รู้พี่พายมึงต้อคืออะไรผมไม่รู้
เอาแล้วมึงพูดทำไมถ้ามึงไม่รู้อ่ะ
ก็เห็นในเสื้อขาวมันพูด
แล้วมึงพูดพูดต่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เกี่ยว
ผมมาถามพี่ต๊อดไงเห็นนึกนึกว่าเป็นรู้จักกัน
แต่แต่ไอ้หน้างานไอ้เสื้อขาวอ่ะมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้พูดนะกูไม่เห็นมันพูด
ไอ้เสื้อขาวคือตัวนี้ใช่ปะ
ผมไม่ได้ยินนะ
ใช่
ไม่ใช่มันอีกตัวหนึ่ง
มันตัวนี้มันมีเสื้อขาวคนเดียว
ตัวนี้อะไรพี่มีคนเดียว
มันต้องมันต้องดูดบุหรี่สัตว์
ไม่ใช่ มันอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้
ไอ้เหี้ยต้องแอคดูดบุหรี่สัตว์อยู่เฉยๆไอ้เหี้ย
เออพี่ใจเย็นดิพี่จะแทงมาแทงอะไรผมก็ถามอยู่
อะไร
ไม่กูติดใจเขาว่าพาย
ไม่งั้นผมไม่มาถามพี่หรอก
แทงอะไรคืออะไรอ่ะ
มึงต้อเนี่ยแหละกูติดใจเขาว่าพายมึงต้อเนี่ยแหละกูไม่เข้าใจ
เออถ้ามันไม่พูดไม่งั้นไม่งั้นผมไม่มาถามพี่หรอกพี่ต๊อด
คือมึงกูไม่เข้าใจว่าพายมึง
ไม่แล้วแล้วเราเรากับพี่ยังไม่รู้จักกันเลยนะ ถูกไหม
ผมเคยขายของให้พี่อยู่
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรขายของอะ
โอ้บอกเบอร์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่พี่มันมันจะจะให้เกียรติพี่เหรอเดี๋ยวมันมีคนไปไอ้นี่พี่นะ
ไม่กลัว
มึง
โทรไปหา
ไม่ไม่แจ้ง
แบบ
เฮ้ยกลัว
เบอร์มึง
แจ้ง
พี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้งเลยจะได้จบ
อะเบอร์มึงอะเบอร์มึงอะ
โอเคโอเค
ไม่ต้องคุยอะไรเยอะละ
เคลียร์กันเอา
หกสี่แปด สองแปดครับ
เคยขายอะไร
ผมจำได้ผมขายให้พี่ที่เรเบล
หกอะไรนะ
หกสี่แปดหกหกสี่แปดสองแปด
ไม่แต่กูไม่เข้าใจเขาว่าพายมึง
โอ้โห
กูไม่เข้าใจเขาว่าพายมึงต้อเนี่ยคืออะไร
ข้อความเกลี้ยงตึ๊บเลย ไม่เคยเมมไว้ด้วย
อืม อืม
ผมขายให้พี่อยู่ที่เรเบล
กูอยากรู้ว่าแบบมึง
ไม่เคยอะ
มึงอย่างเงี้ยมึงจะแบบไปเพื่ออะไรวะ
ผมไม่ได้มาปงมาปัดอะไรผมมาถามเขาเฉยๆอันนี้เอาสาระเลย
แต่กูก็กู กูก็สาระกับมึงเหมือนกัน
แล้วน้องก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เออมึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
อะไรนะพี่ คือไงครับ
ในโลกความเป็นจริงมันไม่มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยพี่ตอสพี่ตอสมีคนให้มาบอกว่าพายมึงต้อ
คือมึง อืม เอออันนี้คืออะไรมึงต้องการอะไรอ่ะ
กูก็งงว่าใครใครอะไรพายมึงต้อคืออะไร
ผมก็เลยมาถามไงว่าเขารู้จักหรือเปล่าคนชื่อพายอ่ะ
ไม่มึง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 พูดมึง
ไม่เสื้อขาวมันมีคนนั้นคนเดียว
ไม่แล้วมึงพูดมาได้ยังไงว่าพาย
แล้ว
ไม่
มึงต้อ
แล้วพอกูไม่
ในกะลามันมีคนเสื้อขาว
โอ้เฮียหูฟังกูมีปัญหาอีกไอสัตว์แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเฮียกู ไอสัตว์เอ้ยกูแม่ง คอมสุดตีนจริงๆเลยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออคือคือคือเจตนาไม่ได้มาโปงมาปั่นอะไรเลย
ไปแล้ว
ลอย ลอยเครื่องบิน
โอ้โอ้กลัว
ไปไหนละไปแล้วเหรอ
โดนแบนแล้วพี่
เรียบร้อย toxic เฮียโดน
แม่งจะมาแก้ตรงแก้ตัวเฮียอะไร
เราค่อยเอารถมาครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยห้าสิบถูกไหม
อ๋อมันยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ
ใช่และทีเนี้ยเขาก็เลยให้สัญญากับพี่ว่า อ่าถ้าพี่ต๊อดมี story พี่ต๊อดมาเอารถมาเอารถไปใช้ก่อนได้เลยนะครับแบบฟรีไม่ต้องเสียตังค์อันนี้พี่จ่ายไปร้อย M นะอืมพี่ก็เลยบอกว่าเออเหมือนกันถ้าสมมุติว่าพี่จ่ายเกินครึ่งแล้ว
ไปแล้วใช่ปะ
แต่ยังจ่ายไม่หมดอ่ะ
เหลือตัวเสื้อขาว
เอาไปใช้
ได้ไปทำอะไรไหมล่ะ
ไม่ได้ทำอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
ไอตัวเสื้อขาวได้เกี่ยวอะไรปะ
อยู่ดีก็โดนอ่ะอยู่ดีก็โดนแทงอ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปย้อนดูให้ครับพี่แป๊บนึงนะ
เออไปย้อนเช็คดิไปย้อนเช็คดิ
คนนี้เกี่ยวได้ไหมครับพี่เปา
เช็คเลยเช็คเลย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
แต่มันยังไม่หมด
ไม่
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เช็คเลยครับเช็คเลยเช็คเลย
มึงมาด้วยมึงรู้จักกันปะมาด้วยกันปะ
อย่าโกหกนะเพราะว่ามันมีมึงแค่ในนั้นนะเสื้อขาว
พร้อมเด้งเลยนะ
อะไรนะก็ไม่รู้จักรู้จักครับแต่เพิ่งรู้จักงานเมื่อกี้เลย
โอ้โห
เอา
แล้วมึงโกหกพี่ทำไมอ่ะว่าไม่รู้จักกัน
อืม
ก็รู้จักหน้างานเมื่อกี้ก็บอกว่าบอกว่าไม่รู้จักแต่รู้จักหน้างานเมื่อกี้
น่าจะเป็น feel นี้หรือเปล่าแบบ feel แบบมาเจอกันเมื่อกี้คันนี้แล้วก็เดินมาปั่น
แล้วมันก็บอกไม่ไม่ปั่นเพราะว่าคนนี้กระโดดหนีพอไอ้นั่นเอามาพูดบอกว่าพายบึงต้อปุ๊บมันก็เดินหนีเลยกระโดดขึ้นไปบนหลังคาเลย
โอ้ก็โอ้ก็บอกว่าเสื้อขาวอ่ะผมก็ต้องหนีดิโอ้โหก็
มันมีมึงคนเดียว
ใช่มันต่อยตัวผมเลยนะมันต่อยตัวผมได้เนี่ย
มาด้วยกัน
ก็มาด้วยกันมาด้วยกัน
มามาด้วยกันแล้วได้พูดไหมครับ
ก็ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูด
แล้วเขาพูดได้ยังไงอ่ะว่าคุณฝากมาบอกผมอ่ะแล้วเราไม่รู้จักกันด้วย
แล้วผมจะนั่งรู้ความคิดเขาไหมล่ะผมก็ไม่ได้รู้ว่าผมไม่ได้พูด
ไอ้ดูดิกลองลองลองส่งอะไร
อะไรครับอะไรเช็คเลย
ไม่โดลองย้อนกลับไปหลังเลยเพิ่งไปแทงมาเนี่ยเพิ่งไปแทงมาจากกระลาดกลางอ่ะลองย้อนกลับไปดูก็ได้โดเจลองย้อนกลับไปดูก็ได้
อืม
นะครับ
อืมแต่ตอนที่อยู่อ่ะคนเนี้ยไม่ไม่ได้ยินหรอกพี่อ่ะไม่ได้ยินว่าเขาพูดหรืออะไร
แต่มันเกี่ยวมันเกี่ยวกันแน่ละ
ใช่
เช็คพวกซื้อไปนิดหน่อยอะพี่แม่งเยอะจัดเลยตอนนี้
ผมมาหน้างาน
แต่มันหนีมันมันไม่ไม่รู้ว่าต้องดูอ่ะแล้วจับใจเอาอ่ะ
โอ้โหพี่ตะโกนว่าเสื้อขาวมาขนาดนั้นวิ่งไล่แทงผมขนาดนี้ผมก็ต้องหนี
ไม่มันไม่ต้องหนีก็ได้แค่บอกว่าไม่ใช่ผมพี่ผมพูดอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็บอกผมตะโกนบอกอยู่ข้างบนแบบไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวไม่พูด
ให้นายกดูแล้วกัน
โอเคโอเค
ตกลงมามาด้วยกันปะเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ยมึงรู้จักกันหรือมึงยังไง
ก็มาด้วยกันแต่ไม่รู้จักเพิ่งมาตะเกียเพิ่งมาเข้ามาตะเกีย
รู้รู้สึกว่ามันไม่ได้เปิดสอบนานแล้วนะที่เนี้ย
มึงมึงเล่นเล่นมานานยังเนี่ย
นานแล้วมาเล่นนานแล้ว
วันนี้นานแล้ว
ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยว
นานแล้วนานแล้วเคลียร์เลยเคลียร์เลย
ดูดูดูลองดูแล้วดูลองถามดิอะ ดูยังตอนที่อยู่กระลาดกลางอะ
มันมาด้วยกันใช่ไหม
ลองกลับไปดู
ของผมมันดูย้อนหลังไม่ได้พี่ของผมมันได้ยินอยู่
ได้ยินว่า
แต่มันดูย้อนหลังไม่ได้พี่แป๊บนึงนะ ผมหาวิธีอยู่
ลง stream มาขึ้นใหม่ดิ
เออใช่ผมลง stream เลยขึ้นมา
อะไรอะไร
มันไม่ได้กลัวเลยพวกเฮียเนี่ยมันเข้ามาหาแสงเฮีย
แต่ไอตัวมันเกณฑ์เลื้อนจริง อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อรอซันครับ เพิ่งมา
แต่รู้จักกันใช่ไหม
รู้จักกันรู้จักกัน
เพิ่งมาหรือว่ามานานแล้ว
เพิ่งไหนตอนแรกบอกเมื่อกี้บอกเพิ่งมาแล้วตอนแรกบอกว่า
เพิ่งเข้าเมื่อกี้เพิ่งเข้าเมื่อกี้หมายถึงว่าเพิ่งลงตอมมาเมื่อกี้
เล่นบ่อยไหมครับเข้าที่นี่บ่อยไหม
ค้างข่าวครับค้างข่าว
ครั้งข่าวแสดงว่าไม่ค่อยได้เข้าบ่อยต่อวันถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอนายกเช็คก่อนครับเขาไม่แบนมั่วหรอกครับ
เช็คเลยเช็คเลยครับเช็คเลยเช็คเลยผมไม่ได้ว่าอะไรแหละ
ดิกดิกดิกลดลบดิก
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่โด
ว่าว่าว่า
ของผมมาเหมือนแบบมันมันเขาไม่ได้ยินเขาพูดนะแต่ว่า คือเหมือนไอ้คนคนนั้นมันเดินไปถามใช่ปะแล้วมันก็บอกว่าโอเคโอเคแล้วมันก็เดินมาพูดพายมึงต่อเลยอะ
คือไอตัวไอตัวขาวพูดว่าโอเคเหรอ
ไอคนที่มันโดนแบนไปแล้วอะมันเดินไปถามไอ้บัวขาวคือถามไปนี่แหละ
ครับฮิโรชิ
มีมีมีรถมีรถปล่อยเช่าไหมครับ
มันไม่คุยกันพี่ แต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงหัวขาว
เช่ารถเหรอครับ
มีพวกแบบอันนี้ไหมพี่ไอ
มี
อาร์ อาร์ แปด จี ที บี อ่ะพี่
มีถามมะเขือเลยมะเขือน่าจะ
พอเหมือนพอพอเหมือนในหัวน้ำตามันพูดไอ้หัวขาวมันก็วิ่งหนีไปเลยอะ
โอ้โหมันก็ต้องวิ่งดิเขาจะมาแทงผมอะ
วิ่งเลยกูยังไม่ได้ถือเลย
โอ้โห ดูดิมาบอกว่าผมจะไปด่าเขาอะผมก็โดนแทงดิโอ้โหแกล้งด้วยอะ
ไอ้ที่นี่มีเอี่ยวแน่นอน
คนไม่เกี่ยวนอกมันก็ต้อง หนีปัญหาธรรมดา
มันเกี่ยวแน่นอน ร้อยเกี่ยวร้อยแต่แค่ไม่มอบ ไอสัตว์ เล่นสนุกสนุกไม่เป็นไงวะ
แต่พี่พี่โดมี stream ครับ พี่ลองมาดู
ไปเลยพี่ดูขอไปตอนได้ไหม
ผมพี่ตอนไม่ได้ยินครับพี่ผมไปลองดูแล้ว
เอ้ได้กันดิกดิกส่งของดิกมา
ได้
แล้วแล้วพี่ถามได้ไหมเราเป็นอะไรกันอะถามตรงๆเลยแบบเมื่อกี้รู้บอกว่าไม่รู้จักกันแล้วเมื่อกี้บอกรู้จัก
ไม่ก็รู้รู้จักกันก็ในเกมเพิ่งมาเจอกันครับอันนี้ผมพูดตามตรงเลยก็คือในเกมเพิ่งมาเจอกันแต่รู้จักกันอยู่ แต่แต่ผมไม่ไม่สามารถเดาความคิดเขาได้แล้วว่าเขาจะพูดอะไรออกมาผมคิดไหม
คือ
รู้จักกัน
รู้จักกันอยู่คือยังไง
เออ งงว่ะ
ก็คือก็คือรู้จักกันอยู่แต่แบบผมไม่รู้ไม่รู้ได้ว่าในเกมเขาจะพูดอะไรอยากกินไหมแบบเออ
แต่มึงรู้จักกับมันใช่ไหม
อ่ะรู้จักรู้จักอยู่
ไอตอนที่มันเดินไปถามมึงมึงตอบว่าอะไร
ไม่กูก็ไม่ไม่ใช่กูบอกเงี้ยไม่ไม่ใช่กูกูบอกไม่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไม่คือ
มันมีเสื้อขาวมึงคนเดียวนะ
ใช่ครับมันมัน
มันก็บอกว่า
แต่ผมก็ปฏิเสธไงว่าผมไม่ได้พูดก็บอกอยู่ได้ยินได้ยินไหมล่ะก็ยอมไปดู
ไม่มึงอะตอบมันว่าอะไร
แต่ว่าไม่ได้พูดไม่
ไม่แล้วมึงไปคุยกับมันเรื่องอะไร
อะไรนะ
มึงมันมันมันถามมึงเรื่องอะไร
อ่าอันนี้อันนี้บอกบอกจะบอกก็คือ get feel ก็คือแบบเป็นเพื่อนข้างนอกก็แหละบอกกันเข้ามาแล้วก็เล่นด้วยกันแต่อยู่ดีมันก็เดินเข้าไปพูดอะไรเงี้ย
อืม
get ไหม
มึงไม่บอกอย่างนี้แต่แรกเหรอมึงจะวนไปวนมาทำไมอ่ะ
เอาก็ก็มันโอ้โหบอกอย่างนี้มันก็โดนเอ็มมันนอกเกมปะมันก็ดูแบบ
โอ้มึงมันต้องมานอกเกมหรอกไอสัตว์
นายกมันมาขนาดนี้แล้ว
โอ้ก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าโดนัทก็ได้
แต่ไอ้ที่เขาเดินไปพูดอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอยู่ดีเขาก็เดินเข้าไปพูดเองอ่ะ
มึงรู้มึงอย่ามาเสแสร้งว่ะ
ฮะ
จะมาส่ง ticket มาก็ได้เนาะ
ส่งไปในแชท
โอกาสยอมรับนะแบบพูดตรงๆนะ
อ่ะก็ยอมรับนี่ไงผมก็รู้จักกันอยู่ข้างนอกแต่แต่ ก็ข้างในก็เพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้
แล้วตอนแรกมาบอกไม่รู้จัก
ก็นัดกันเข้ามาแหละเอาง่ายๆถูกไหม
ก็ใช่นัดกันเข้ามาแต่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาทำอย่างนี้ไงเก็ตไหม ก็นั่นแหละ
ไม่รู้แล้วแต่นายกเลย
อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ
มึงก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะถ้าแบบเออเข้ามาคุยเป็นคนปกติอ่ะ
โอเคผมไม่ได้ว่าอะไร
เอออยากในมองมุมมุมพี่นะไม่ใช่แบบเอออะไรแบบเออเล่นแค่นี้แบบแจ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกินจริงน้อง
อันนี้ผมน่าจะเข้าใจอ่ะน่าจะมีปัญหาเยอะแหละ ผมผมไม่ได้ตั้งใจอยากมาจริงๆแต่ไอไอเพื่อนผมอยู่ดีมันก็ ผมผ่านไปเลยอ่ะแล้วผมก็ปฏิเสธดิเฮีย
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะที่เขาพูดอย่างนั้นอ่ะเอาตามนี้ดีกว่า
ไปแล้วใช่ไหม
โอเคโอเค
โอเค
ใช่ใช่เพราะว่ามุมผมกับพี่ตอน
ควรไปแล้วละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวยสวยสวย
ผมพี่ตอนมัน
มาหมดเลยเว้ยนายก
จบแล้วพี่ดีจบแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ตีมึงดูเฮียโดนเลย
อ๋อเสียงมันยังอยู่อยู่เหรอ
สวัสดีครับ
ไอ้ตีมึงดูดิโดนเลยเฮียเอาหรอ
พ่อมึงอ่ะ
เอ้า
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เอาสรุปโดนแบนไหมนี่
โดนแล้ว
โดนไปแล้ว
โดนแล้ว
มาคุยไม่คุยนอกกันพี่
คุยนอก
อ๋อคุยนอกกัน
โอ้โห
ก็คือคุยเมื่อกี้น่าจะคุยนอกกันด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้เสียงมันหลุดอ่ะ
ใช่
พี่เสียง
ก็มีพ่อไงมีพ่อมึงไง
มัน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 คุยนอกพี่ผมได้ยิน
ไอ้ตีไง
เสียงมันหลุดออกมา
ไอ้ตีกูโดนเลย
โอ้ย
เฮีย
ไอ้เฮีย
ไอ้ตีทำพิษไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับโดขอบคุณครับเจขอบคุณ
ตอนแรกมันไม่ได้ผิดหรอกแต่ผมได้ยินเสียงไงเสียงมันออกมาพอดีผมก็
พี่ อ๋อเสียงมันหลุดออกมาก่อนโดได้ยินใช่ไหม
โอ้ไอ้
ใช่ผมได้ยินเสียงพอดีก็ตามนั้นนะผมได้ยินเสียงมันพอดีไง
ตี ไอ้ตีทำพิษ
ฝากฝากเคลียร์เรื่องดูดูแบบพวกซื้อขายไวริสด้วยด้วยครับ
โอเคครับ
มัน
ไอ้ตี
พี่มันบอกว่าพายมึงต้อพี่รู้ไหมว่าอะไร
มันใส่ซื่อเนาะไม่รู้
ขอบคุณนะครับพี่เปาขอบคุณนะครับพี่
ครับยินดีครับ
มันดูใส่ซื่อเนาะแปลว่าอะไรเนาะไม่
แล้วขอบคุณกูเรื่องอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
อุตส่าห์ครับมาเผือก
ก็บอกว่าพายมึงต้อ
หลังรีเจอเจอกันที่นู่นนะพี่
ได้น้องได้ แล้วมันขอบคุณกูเรื่องอะไรเนี่ย หลังรีเจอที่นู่นได้ยังไงหลังรีกูต้องดูโอเวอร์อ๋อขอบคุณที่โกรธแทนเพราะกูต้องปกป้องกูต้องปกป้องน้องกูดิเฮีย
นิวเบียด
โอเค